เดี๋ยวผมเตรียม snake oil ประมาทไม่ได้นะ ตอนนี้ ที่จริงเราไม่ควรยืนข้างนอกนะ แต่ว่าข้างในก็อันตรายข้างนอก ผมว่าข้างนอกปลอดภัยกว่าเยอะ เพราะข้างในมันชอบมา เอาแล้วก็กลับมาไอเกมนี้อีกแล้ว แล้วผมมาคนเดียวนะวันนี้ ซึ่งไอเกมนี้ไม่มีอัปเดตมา อาจจะเป็นอัปเดตนานแล้วก็ได้ ไอเนี้ยทุกคนน่าจะรู้หมดแล้ว <laughs> คนที่เล่นเกมนี้ไม่รู้หมดแล้วเว้ย คือมันมี challenge ใหม่มา เป็นพวก quest เว้ย quest ที่จะได้ไอเงินเนี่ย5 บาทกับ 30 บาทไม่เยอะตัว30 บาทเว้ย แล้วก็ได้ดาวอะไรไม่รู้บนหัวหรือเปล่าใช่ไหมดาวตรงเนี้ยน่าจะขึ้นบนหัวเนี่ย ผมก็ไม่รู้อะเพราะผมเพิ่งมาเล่นในตอนที่เป็นอัปเดตนี้นะ มีไอ้ talent ใหม่ใช่ไหม talent ไม่ใช่ talent นะ <laughs> ไม่ใช่ talent แล้วก็อาชีพซอมบี้เหมือนจะเป็นอาชีพใหม่นะ เท่าที่ผมไปฟังมาคือแม่งแดกซอมบี้ แดกซอมบี้แดกศพแม่งหิวเลือดตัวเองอะแม่งหิวเลือดตัวเองแม่งดูเหมือนโกงนะเว้ย แต่ที่ผมเห็นนะแม่งหิวนิดนึงอะแบบนิดนึงจริงๆไอ้เหี้ยแม่งหิวทำไมแค่นั้นวะ แล้วก็อาชีพอะไรไม่รู้ อันนี้สวายสวายอะไรสักอย่างมันคืออะไรวะ แล้วเราก็ไปลุยกันเลยดีกว่า เข้ามาเลย แล้วเราก็เข้ามาอยู่กับในเกมอีกแล้วอะนะ โอ้โห ซึ่งในรอบนี้แหละ ผมจะไม่พลาดแล้ว ผมจะมาตามหายูนิคอร์นนี่แหละ ผมอะเคยเจอยูนิคอร์นแล้วนะเว้ย คือ เล่นคนเดียวอะเล่นคนเดียวจะไปถ่ายปกคลิปไง จะไปถ่ายทำปกคลิปนั่นแหละ แล้วเราก็ไปเจอยูนิคอร์นไอ เหมือนโจรมันขี่ยูนิคอร์นไอ้ผมเพิ่งรู้นะว่าโจรมันขี่ยูนิคอร์นได้ไอ้เชี่ยความรู้ใหม่เลยอะเดี๋ยวผมขึ้นรูปไปดู ถ้าผมน่าจะถ่ายไว้แหละ เดี๋ยวผมขึ้นรูปไปดู นี่เลย ผม อันนี้ที่ผมไปเจอโจรมาเว้ย ผมเจอโจรมาเป็นฝูงเลยอะ แล้วผมก็ฆ่ามัน แล้วก็เจอยูนิคอร์นเว้ยไอ้เชี่ยแม่งเอ้ย เฮ้ยหมาป่าไม่สนใจเว้ย แล้วเราไม่เจอบ้านสักหลังเลย เราต้องรีบหาบ้านแล้วทุกคน เพราะน้ำมันแม่งกำลังจะหมดแล้วชิบหายแล้ว โอ้ยชิบหาย เอาเอ้ย เจอบ้านพอดี โอ้โหแม่ง โชคเข้าข้างละ โชคเข้าข้างเรา แล้วเป็น gunsmith หรือเปล่า มาแล้ว อุ้ยข้างหน้ามีบ้านอีกหลังนึงด้วยนะ สีฟ้าบ้านอันใหญ่อันนั้นคือน่าจะมีของเอาไว้เผาเยอะอยู่นะ อุ้ยแล้วบ้านหลังนี้ก็มี เฮ้ย อะไรวะเนี่ย เฮ้ยปืนอะไรอะ เฮ้ยไม่เคยเห็น ชิบหายแล้ว <laughs> ผมเพิ่งมาเล่น หลังจากอัปเดต เฮ้ยปืนเลยวะเฮ้ยแม่งเท่ว่ะเท่ว่ะ เก็บเลย Bolt Action Rifle อุ้ยปืนแม่งเท่ อย่าบอกนะเป็นตระกูลไรเฟิลเหมือนไอ ที่ขายในร้านในเหลืองๆใช่ไหม เฮ้ยถ้าเป็นเหลืองๆอันเดียวกันนะเว้ยแม่งโคตรแรง แล้วอันนี้เหมือนจะแรงกว่า เพราะว่าดูจากชื่อแล้วแม่งยาวชิบหายเลยอ่ะหมดว่ะ เก็บเอ้ยเชือกเผาได้วะมันเป็นไม้มันเป็นอะไรวะ มันเหมือนเหล็กเลยขึ้นสนิมอ่ะ ไม่รู้ว่ะ เก็บมาก่อน เก็บถังเอ้ยถังนี่ของดีอุ้ยคาวบอยซะด้วยแล้ว มันเป็นม้าดำกับม้าน้ำตาลเว้ยอันนี้ไม่ได้ขี่ยูนิคอร์นนะเป้าหมายในคลิปหลักวันนี้คือการตามหายูนิคอร์นนะ เป้าหมายรองก็คือการไปตบไอ้แฟรงเกนสไตน์มันจะไม่ใช่แฟรงเกนสไตน์เลยมันจะชื่อเทสลา action bolt action เปียงคุยโคตรแรงเฮียทีเราตายเลย เฮ้ยแรงว่ะแม่งเป็นฤดูที่แบบฟ้าจะผ่าเว้ยซึ่งแม่งเสี่ยงตายที่ผ่านการที่ผมมาเดินตรงนี้นะหวังว่ามันจะไม่ผ่าหัวผมนะเราก็ตรงมาเรื่อยๆแล้วเจอบ้านไม่ใช่บ้านนี่เป็นโบสถ์ซึ่ง เฮ้ยผมมีทักษะในการย่องเบา ผมจะย่องเบารอตอนนี้ต้องรอให้เป็นตอนเช้านะแล้วเราจะย่องเบาเข้าไปในหลังนั้นกันโบสถ์หลังเอ้าเฮียตกใจนึกว่ากูตายแล้วเฮ้ยเฮียตกใจ นี่ไง เอ้แม่งอ้อมหลังโบสถ์เลยแล้วก็เลี้ยวเข้านี่เดี๋ยวผมเฮ้ยเจอธนาคารเฮ้ยเราเก็บธนาคารได้ไหมรอมาก่อนรอมาก่อน อุ้ยเฮียอุ้ยเฮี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 ยเฮ้ยตกใจเฮนูเข้ามานี่สิ จะพาไปดูของดีมาไอ้น้องยิงแม่งอุ้ยลาด drop แล้ว มา5 5 2 3 4มาแม่ง5 5 2 3 4เปิดแล้วเอาชิบหายแล้วเอารวยแล้วแบบนี้รวยแล้วแบบนี้อุ้ยทองเยอะ ทองเยอะเว้ยเก็บเลยอุ้ยเหมือนของเต็มว่ะเดี๋ยวอุ้ย อย่าเข้ามาเหี้ย นี่ไงนี่นี่ยิงแม่งให้ตายไปเลยเดี๋ยวผมฮิวเลือดนะตอนนี้เดี๋ยวจะซีมองเท่งเอาโอเค เรารีบเก็บของดีกว่ามา drop ของที่ไม่จำเป็นออกเก้าอี้เดี๋ยวค่อยเอาไว้ที่หลังแล้วกันนะ ข่าวก็เอาไว้ที่หลัง เอ้ยถ่านเดี๋ยวจำเป็นอยู่โอเคโอเค เราจะเก็บแค่ถ่านกับเก้าอี้มานะแล้วก็ silver silver gold gold silver gold silver silver ชิบหายแล้ว เอาแล้วไงทุกคนแล้วผมจะเก็บในโบสถ์ได้ปะเนี่ยถ้ามันมีเยอะเนี่ยผมเก็บไม่ได้ไหวนะแบบเนี้ยเอ้ไปแล้วกูไม่อยู่แล้วจ้าไปแล้ว เอามา crucifix หนึ่งอัน นี่ดิแม่งรวยจังวะไอ้เหี้ยรถไฟขนทองแม่งเดี๋ยว stealth ก่อน แผนเดิมทุกคนเรา stealth ค่อยๆย่องย่องเบาไป ที่โบสถ์ค่อยๆเก็บทีละนิดทีละนิด หันซ้ายหันขวามาแล้วโอเค เข้ามาหยิบ crucifix แล้วก็ Holy Water เอ๊ะแต่มันผมเห็นว่ามันมีคาร์ดหนึ่งไว้เทียบได้เงินคูณ2อะไรสักอย่างหรือเปล่าเว้ยไม่รู้เหมือนกันน่ะมีคาร์ดหนึ่งเหมือนจะได้เงินคูณ2ถ้าเอาไปขายอะนะซึ่งถ้าได้จริงๆมันโกงชิบหายเลยอะ และเราก็มาถึงแล้วบ้านหลังแรกของฉัน แม่งมาละ10,000 เมตร15 บาทอุ้ยมันสวยยังวะดูดิมุมเนี้ยมันโคตรเท่อะเฮ้ยโคตรสวยอะอุ้ยมันกูมัวเสียเวลาอะไรแบบนี้วะเนี่ยแล้วรีบยกของ ขนของกันทุกคน และตอนนี้เรามี375 บาท เรา <laughs> ขอขนไอ้เหี้ยหน่อย เฮ้ยมึงมาให้กูนี่เงินฟรีเว้ย rifle ammo นี่ไง rifle ammo จริงด้วยเพราะว่าต้องใส่ได้นั่นแหละ เฮ้ยแม่งมาละ อันไหนดีกว่ากันวะ ผมว่านี้เฮ้ยผมว่านี้ว่ะแม่งดูเฟี้ยวว่ะแม่งดูหายากถ้าหายากผมว่าต้องดีเฮียตามตรรกะทั่วไปเลย ในแลบวิจัยตอนที่ผมเล่นกับเพื่อนนะแม่งไม่ผ่านเลยเพราะว่าใช้ปืนพกไอ้เฮียใช้ปืนพกบุกเทสลาแลบแม่งแพ้เลยอ่ะไอ้เหี้ยและตอนนี้แหละผมมาแล้วกับ Action Rifle โดนกูเป่าหัวแน่นอน แล้วตอนนี้เหลือ270 บาทเงินเหลือๆวะแล้วก็ซื้อของเตรียมดองไว้หน่อยเฮ้ยมีถ่านโอ้โหหวานดิหวานหมูเลยแบบนี้ สวยดิ เอาบีบแต่ดิ เออไม่เรียกว่าแต่หรอกอุ้ยอุ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้อุ้ยโอ้ยเจ็บนะเว้ย ไม่สนใจมึงไม่ใช่ยูนิคอร์นกูไม่สนใจ ผมว่าผมได้นะผมแม่ง pro player <laughs> ล่วงเลยมานี่มานี่นี่แม่ง ทีเดียวอุ้ยเฮ้ยแม่งเฟี้ยวว่ะเสียงปืนเฟี้ยวว่ะผมมีปืนนี้ผมไม่เกรงกลัวอะไรทั้งนั้นเลย <laughs> ไม่เกรงกลัวเลยอ่ะ ยิงแม่ง นี่ไงสุดหล่อสุดหล่อเอ้าเฮียยิงไม่โดนเอ้าเฮ้ยเฮ้ยไอ้เชี่ยแม่งไม่โดนทั้งนั้นเฮ้ยเอาไม่ตายเลยเอ้าเฮีย มืดแล้วทุกคนจะมาแล้วเดี๋ยว crucifix เก็บไว้ดีๆเดี๋ยวแม่งโดนซอมบี้เฮ้ยตรงนี้ไม่ได้แม่งชอบอยู่บนหัวไปแล้วไม่รู้ และผมก็ใช้เวลากับการจัดแต่งรถไฟ เป็นเวลา2 คืนเลยอ่ะโหทุกคนเห็นซากศพนี่ไหมเนี่ยผมไม่ได้โม้แล้วเนี่ย และดู <laughs> ดิ เออมันมีแค่นี้นะมันมีแค่ลวดหนามเว้ยที่สามารถเอามา ตกแต่งได้โอ้ยโอ้ยโอ้ยแม่งไม่ใช่ละเฮ้ยเฮ้ย มึงถอยไปเดี๋ยวนี้เฮ้ยมันผมอ้าวฟ้าผ่าด้วย เราหนีกันตอนนี้เราหนี เฮ้ยเมื่อกี้รู้จัก รูปแบบการโจมตีของมัน ผมว่านะ เราควรเอาลวดหนามไปแปะตรงท้ายรถแม่งมาจูบท้ายรถผมแม่งจะเจ็บเว้ยแม่งกล้าดีไงมาจูบท้ายรถผม เอ้ยมาแล้วมาอุ้ยชิบหายแล้วฟ้าผ่านี่มาแอบก่อนกู ชิบหายแล้วกูจะรอดไหมเนี่ย เอ้ยฟ้าผ่าเฮ้ย ปิลันตึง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 วิ่งเข้าบ้านวิ่งเข้าบ้านแล้วเฮ้มาแล้วกูรอดแล้วอุ้ยมืดตึ๊บเลยบ้านเหี้ยเนี่ยไม่มีท็อตเลย ไม่มีไฟสักกระดวง แอบตรงนี้ก่อน รอเราต้องรอให้ตอนเช้าอย่างเดียวนะทุกคนเพราะว่าตอนนี้มันเสี่ยงเกินเว้ยจะว่าไปทุกคนเคยเจอไอ้ปืนนี้ไหมไอ้ปืน bolt action เนี่ย rifle เคยเจอป่าวะ ผมว่าน่าจะเคยเจอแหละมันน่าจะเป็นปืนเก่าหรือเปล่าแต่ผมไม่เคยเห็นนะอาจจะเป็นปืนใหม่ก็ได้เพราะว่าตอนที่ผมเล่นกับเพื่อนผมก็ไม่เคยเจอปืนนี้เลยอันนี้อาจจะเพิ่งอัปเดตเข้ามานะเช้าแล้วอุ้ย เช้าที่แสนสดใสขึ้นมาถึงแล้วเอ้ยมาขายเนี่ยขายเนี่ย ไม่ขายนะขายแต่เหล็ก แผ่นสังกะสี บรรจุฐานปะเราไปพื้นที่ต่อไปกันเถอะด้วยความรวดเร็วตอนนี้กระสุนยังเหลือเฟือนะเช็คกระสุนมี128นัดโอเค ยังเหลือเฟือยังเหลือเฟือนี่จะเจอยูนิคอร์นปะวะไอเชี่ยตอนอัดคลิปแม่งไม่เจอ แต่ตอนไม่อัดแม่งเจอเฉยเลยอุ้ยเฮ้ยบ้าน แล้วเราเงินจะหมดแล้วด้วยอุ้ยโหเยอะเหมือนกันเนี่ยมึงขึ้นมาดิมึงขึ้นมา กูให้หมดเลยอ่ะแล้วมึงขึ้นมาได้ก็ลองอ่ะดูดิเราจะ test ระบบของเราเองนี่ไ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 ง นี่ไงไอ้เอ้าเฮ้ยพังได้ด้วยชิบหายละเฮ้ยเพิ่งรู้ชิบหายแล้วเฮ้ยเพิ่งรู้ว่าพังได้เฮ้ย ผมนึกว่าพังไม่ได้แบบชนไปเรื่อยนั่นน่ะชิบหายพังได้เฉย น่ากลัว เฮ้ยขึ้นมา เฮ้ยแม่งพังได้ไงวะผมนึกว่าพังไม่ได้ เอาเฮ้ยเป็นอะไรกันอะ เอ้าแล้วตรงนี้ไม่พัง ไม่พังเอ้าเฮ้ยเริ่มแล้ว ไม่พังวะ เข้ามาดิ ลองเซตระบบก่อนหน่อย มันเข้ามาเข้ามาดีไม่มาวะ เฮ้ยมันชนท้ายรถหลายตัวมันไม่พังได้ไงวะได้ชนข้างหน้าแม่งพังเฉยเลยอ่ะเก็บ โอ้ เก็บไม่หมดเฮ้ยเงินฟรีเก็บดีรอที่อะไร ไปเลย อ้าวแล้วเจ้าของธนาคาร ตกใจหมดไอ้เหี้ยตกใจหมดเลยไอ้ผ่ามันเข้าหลังแบบนี้น่ากลัวเนี่ยรู้ไหม เอ็ดอู้ว้าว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 37,000 เมตรผ่านมาแล้วเราก็ยังไม่พบเทรา แม้แต่เงาก็ยังไม่เห็นเลยอ่ะเอ้ยเฮ้ยไอสัตว์แม่งหลอกกูแม่งไม่ใช่เทล่า แม่งเป็นปราสาทผมไม่ยุ่งกับปราสาทนี้นะไม่ยุ่งเด็ดขาดอุ้ยมีสังสีขายอุ้ยมีลวดหนามด้วยไม่สนใจแล้วงอนไม่ซื้อแล้ว ซื้อสังสีเอ้าเฮ้ย เฮ้ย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 ไอ้เฮ้ยเฮ้ยชิบหายแล้วแม่งหายไปไหนวะ เฮ้ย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 เงินกูหายไป20 บาทเลยนะเว้ยเท่ากับหมาป่าเฮ้ย ไอ้เชี่ยแม่งไม่ใช่แล้วนี่เอาห่างเลยเอาห่าง นี่ไงโอ้ยเก็บเก็บเอ้ยไม่ใช่ดรอปเอ้ย กูหนีแล้ว ไม่ได้แดกโอ้ยเอ้ย ซื้อนี่ก็ได้ <laughs> ซื้อได้สัตว์แม่งซื้อได้ ชุบชุบเก็บ แล้วนี้นะ ชุบชุบชุบ มาดิแข่งกันเฮ้ยทันวะทันวะเอ้ย เฮ้ยเฮียอยู่ข้างหลัง รีบเก็บดิรออะไรเก็บดิครับรอเฮียอะไรเอ้า ที่ไหนวะเมื่อกี้ทะลุนี่ เฮ้ยเฮ้ยมันไม่ใช่ละมันไม่ใช่ละ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยมันยากเลยขนาดนั้น ยากเลย เฮ้ยต้องแข่งกับ ความเร็ว มาดิไม่ยอมไม่ยอมไม่ยอมเฮ้ยไม่หายไปเลยเฮ้ยอยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่อ่ะอยู่นี่ เออคันนี้พอยอมแล้วก็ยอมแล้วไอ้เหี้ย มากันที่ 40,000 เมตรแม่งไม่มีวี่แววเหมือนเดิมเลยเอ้ยแล้วตอนที่ผมมาดูตอนแรกๆไอ้เกมเนี้ยแม่งไอ้หลังจากอัปเดตอะแม่งมีคนเล่น 700,000 คนแม่งเยอะชิบหายเลยอะอย่างกับ Blox Fruits V2 อะ แม่งคนเล่นอย่างเยอะเกือบล้านหนึ่งแม่ง 700,000 แล้วตอนนี้เหลือ 300,000 แม่งหายไปอย่างเยอะเลยเฮ้ยแล้วหมู่บ้านนี้ใหญ่เกินไม่เคยเห็น ใหญ่เลยขนาดนี้วะเนี่ย เว้ยใหญ่เว้ยใหญ่ยังวะ เอ้ยเอ้ยเทสลาไหมอ้ายบาเรอุ้ยข้างหน้าไม่มีอลีกมีอลีกข้างหน้าแล้วกูชน มึงขวาง <laughs> มาชนไหมกูชนเอ้าเฮ้ยตายหมดเลยเอาละครับทุกคนและในที่สุด เป้าหมายของผมก็เป็นจริงแล้วสิจะได้กระทืบเทสลาแมน เฮ้ยมึงมาเลยกูไม่แพ้แน่รอบนี้ ถึงในคลิปผมจะแพ้ไปแต่วันนี้ผมขอมาลุยเดี่ยวด้วยตัวคนเดียว ผมมา solo player แล้วผมกลับมาอีกครั้ง กับด่านเทสลา ประกอบ มีติง <laughs> เสียงติง แล้วต้องมาโยกใช่ไหม ต้องมาโยกสวิตช์ ตอนนี้กระสุนผมพร้อมมากคือกูพร้อมลุยแล้วอ่ะ <laughs> มาเลย เดี๋ยวผมเตรียม snake oil กันประมาทไม่ได้นะตอนนี้ที่จริงเราไม่ควรยืนข้างนอกนะแต่ว่าข้างในก็อันตรายข้างนอกผมว่าข้างนอกปลอดภัยกว่าเยอะเพราะข้างในมันชอบมา ไอ้เหี้ย กูออกมากูตายเลยเกิดใหม่ ไอ้แซด อย่าเข้ามา อย่าเข้ามาอย่าเข้ามาอย่าเข้ามาเว้ย เฮ้ยเฮ้ยไอ้กระสุนกระสุนอยู่ไหนกระสุน ไอ้กระสุนหมดหายแล้วกระสุนหมด snake oil ดื่มสิรออะไร เฮ้ยเฮ้ย กูตายแล้วกระสุนหายไปไหน ไอ้ กระสุนกูอยู่ไหน โอ้โห โอ้